ข้อที่ สอง นะครับ โจทย์ก็ถามว่าจงแสดงวิธีการหาผลเฉลยเฉพาะนะครับ หรือ particular solution นะครับของสมการเชิงอนุพันธ์นี้นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำการเช็คว่าไอเนี้ยมันเป็น exact equation หรือเปล่านะครับ เป็นสมการ exact หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็นซะนะครับ โดยอะไรทำโดยทำยังไง คูณ integrating factor เข้าไปในนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเทียบสัมประสิทธิ์กับเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ของฟังก์ชัน สอง ตัวแปรนะครับ แล้วก็ค่อยแก้ออกมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะบอกกันว่านะครับ เราจะทำการเทียบเคียงยังไงครับ ว่าสมการนั้นเป็นสมการ exact หรือไม่นะครับอืมนะครับนะครับ สมการ exact เนี่ยนะครับ คือการเขียนอย่างเงี้ยเราเรายังไม่ confirm เลยว่ามันเป็นสมการ exact หรือไม่นะครับ เราจะต้องทำการเช็คก่อนนะครับ สมการ exact เนี่ยนะครับ มันจะเขียนอยู่ในฟอร์มนี้ครับ exact differential equation นะครับ หรือสมการ exact จะเขียนในรูปของ m นะฟังก์ชัน m นะครับที่ขึ้นกับพารามิเตอร์ x และ y dx บวกกันกับ n ที่ขึ้นกับพารามิเตอร์ x และ y dy เท่ากันกับศูนย์นะครับ การที่เราเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นไปตามเงื่อนไขก็คือ เมื่อเรา diff นะครับ m เทียบ y นะครับ แล้วมันเท่ากันกับ diff n เทียบ x เนี่ยนะครับ แล้วเขียนในฟอร์มนี้เราเรียกว่า exact differential equation จะต้องมี equation มาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดฝั่งนี้มันไม่มีเท่ากับศูนย์หรือการเขียนแค่ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า exact differential คือตัดคำว่า equation ออกไป โอเคไหมนี่คือการเรียกชื่อนะครับ ต้องรู้ไว้นิดนึงนะครับ แต่ทีนี้โจทย์ถามหาผลเฉลยเฉพาะนะครับ ผลเฉลยเฉพาะเนี่ยก่อนที่เราจะหาได้เนี่ย เราจะต้องหาผลเฉลยทั่วไปก่อนนะครับ ผลเฉลยทั่วไปหรือ general solution ก็คือเป็นผลเฉลยที่มันติดค่าคงที่อยู่ในผลเฉลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะหาค่าคงที่นั้นอย่างไรนะครับ เราก็ต้องใช้ initial condition นะครับ หรือเงื่อนไขแรกเริ่มนะครับ ที่โจทย์ให้มาก็คือ เมื่อ x เป็น pi ส่วนสองจะส่งผลให้ค่า y มีค่าเป็น สอง นี่แหละฮะที่เราจะใช้แก้หา constant แล้วเอากลับไปแทนใน general solution หรือผลเฉลยทั่วไปนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นผลเฉลยเฉพาะหรือ particular solution ออกมานะครับ นี่คือ keyword สำคัญนะครับ concept ที่เราต้องรู้นิดนึงทีนี้นะครับมันจะเป็นนะครับ exact equation นะครับ เมื่อ เทียบ y เท่ากันกับ diff n เทียบ x นะอันนี้ก็เรียกว่า exact เลยแล้วนี่มันมันถ้าเป็นแบบนี้มันจะง่ายเลยครับมันจะแก้ง่ายนะครับ มันจะหาผลเฉลยทั่วไป แล้วก็ส่งผลให้เราไปหาผลเฉลยเฉพาะได้ง่ายๆนะครับโอเคไหมนะครับ ทีนี้เราจะทำการเช็คเลยนะ เนื่องจากนะครับ m นะครับอ่าผมถามคุณก่อนผมถามคุณก่อน m คืออะไร m คือตัวนี้เด้อดูดีๆนี่คือ m นี่คือ n นะครับผมก็จะได้เป็น y ใช่ไหม m ก็คือเดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้นะคุณงง m คืออะไรนะ m อ่ะก็คือ y กำลังสอง cross x นะครับ ทีนี้เรา diff เทียบ y นะครับ เราก็มองฟังก์ชันที่มี x เป็นค่าคงที่ไปนะ ก็เป็น สอง y cos x ต่อไป diff n เทียบ x นะ n คืออะไรครับ n n x y คืออะไรก็คือ y sin x บวก y กำลังสามนะครับนะครับ บวกกันกับกำลังสาม diff เทียบ x ก็มอง y เป็นค่าคงที่ก็จะกลายเป็นนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมเมื่อเรา diff เทียบ x ก็จะกลายเป็น y cos x นะครับ เราจะเห็นว่าสองตัวนี้ไม่เท่ากันนะพอไม่เท่ากันมันก็ไม่เป็นสมการ exact เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการให้มันเป็นสมการ exact ให้ได้โดยการหา integrating factor แล้วคูณเข้าไปในสมการที่มันเป็น non exact นั้นนะครับ แล้วก็ทำการเทียบอนุพันธ์เขาเรียกว่าสมการ differential ของของอะไรครับของฟังก์ชันที่มีสองตัวแปรนะครับนี่ก็คือคอนเซปต์ในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหา integrating นะครับ factor นะครับนะก็คือ คือสูตร integrating factor มันมีหลายสูตรนะครับ มีอยู่สองสูตรด้วยกัน อาจจะเป็น mu x เท่ากับ e ยกกำลังนะครับ สูตรนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นสูตรนี้ต้องเป็น y เด้อโทษทีตัวนี้ก็ได้ นะครับ m มี y นะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้บางคนถามว่าเอาพี่แล้วมันมีอยู่สองอันผมจะเลือกอันไหนวะคืออย่างนี้ครับน้องน้องก็หาเนี้ยน้องก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาแทนดูนะครับคือ m by คือ y อะไรพวกนี้มาแทนดู อันไหนมัน integrate ง่ายๆน้องก็เลือกอันนั้นแหละครับ อันไหนมัน integrate แบบถึกๆ ก็อย่าเอานะครับ ซึ่งข้อนี้พี่จะเลือกเป็น mu y เด้อถ้า mu x เนี่ยนะครับ น้องลองแทนลงไปเนี่ย integrate อ้วกแตกเลยครับ ลองลองลองดูลองลองไปฝึก integrate ดูนะฮะ mu mu x ก็แทนลงไปในนี้นะฮะแต่พี่จะเรียก mu mu y นะครับ integrating factor เป็น mu y นะครับ คือมันแล้วแต่เราจะเลือกแหละครับเห็นไหมมันมันแล้วมัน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 แล้วแต่เราจะจะเลือกครับ ถ้าเราเลือกอันที่ integrate ง่าย มันก็ดีไปนะฮะแต่ถ้าเราเลือกอัน integrate ยาก มันก็จะ integrate ยาก เห็นไหมมันก็แล้วแต่เราจะเลือก อืมนะครับ ทีนี้พี่ก็จะเลือกนะครับ mu mu y นะครับเอาพี่ถามนะน้อง diff m เทียบ x เราหามาได้คืออะไรนะ diff n เทียบ x เราหามาได้คืออะไรนะ y cos x โอเค diff m เทียบ y เราหามาได้นะ สอง y cos x นะครับ mxy ที่อยู่ในโจทย์คืออะไรครับน้อง mxy ที่อยู่ในโจทย์คืออะไรครับ คือ y กำลังสอง cos x นะครับ พี่ก็จะได้เป็นอะไรฮะตัวนี้ ก็จะกลายเป็นลบ y cos x นะครับ ส่วนได้กันกับตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวที่มันตัดกันได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ตัดไป ตัดไปก็จะกลายเป็น e ยกกำลังลบ integrate นะครับ เราก็จะได้เป็น เป็นอะไรครับตัวนี้ ได้เป็น y กำลังลบหนึ่งไม่งง เพราะว่าพี่ก็จะเอาตัวเนี้ย สมบัติล็อกไง ก็คือเราสามารถเอาตัวนี้ขึ้นไปด้านบนได้ นะครับ พี่ก็จะได้เป็น e ยกกำลัง ลบลบหนึ่งนี้ นะครับ แล้วทีนี้เราใช้สมบัติล็อกก็คือ ถ้าเกิดตัวนี้มันฐานเหมือนกันกับตัวยกกำลัง เราก็สามารถที่จะเอาผลเฉลยที่อยู่หลังล็อกตัวนี้ออกมาเป็น เป็นค่าตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็เป็นตรงนี้ อันนี้ไม่งงนะฮะโอเค ถ้าสงสัยก็ติดต่อถามได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเราได้แล้วครับ เราได้ integrating factor มาแล้ว ทีนี้ผมจะนำนะครับ นะครับนำ นะ integrating factor นะครับ คูณ เข้าไป ใน นะครับ คูณเข้าไปใน non exact equation นะครับ สมการไม่เป็นตรง แล้วก็คือ non exact equation นะครับ นะครับ ถูกไหม เมื่อเราคูณเข้าไปนะ เราก็จะสามารถที่จะทำให้มันเป็น สมการแม่นตรงได้นะครับ เมื่อเราคูณก็ผมก็จะเขียนนี้ฮะ ตัวนี้ใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็คืออะไรครับ คือเอาพูดง่ายๆผมเอา y กำลังลบหนึ่งนะครับ คูณเข้าไปในสมการนี้ สมการที่มันเป็น non exact คูณเข้าไปนะฮะ คูณเข้าไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมา Dx บวก กำลังลบหนึ่ง กันกับ เท่ากับศูนย์นะครับ คูณเข้าไปนะฮะทำการคูณเข้าไป คูณเข้าไปผมก็จะได้เป็น y กำลังหนึ่งก็คือ cos x เลย ทีนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น exact differential แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่เชื่อคุณลองเช็คดูนะครับ เห็นไหม ซึ่งสมการนี้เราเรียกว่า exact differential equation เป็น exact equation นะครับ ถูกไหมฮะ พอผมได้แบบนี้ออกมานะครับ ต่อไปก็คือผมจะทำการนะครับ เทียบ นะครับนำ exact equation นะครับ เทียบกับ differential ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ differential ของฟังก์ชันใช่ไหม of a function นะครับ ของ two varia variation ใช่ไหมฮะก็คือของสองตัวแปรนะครับ ซึ่งมันมีสูตรว่าอะไรฮะ x dx บวกกันกับ คือ fy คือ y dy นั่นกับศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเทียบเดี๋ยวผมลอกให้ดูเดี๋ยวคุณจะได้เข้าใจง่ายเมื่อเราเทียบ เห็นไหมเมื่อเราเทียบเราก็จะได้แบบนี้ออกมา ไอ้ก้อนนี้มันก็คือตัวนี้ ไอ้ก้อนนี้มันก็คือตัวนี้ แค่นั้นเอง นะครับ โอเคไหม นะครับ คือถ้าเกิดมันสมการแรกอะตอนที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็น exact differential equation เลยเนี่ยเราก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากมันไม่เป็นสมการ exact เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการหา integrating factor ไปคูณเข้ากับ non exact equation นะครับ เพื่อที่จะแปลงมันเป็นสมการ exact ก่อนนะครับนะเราก็ค่อยมาทำแบบนี้ ค่อยมาเทียบกับ differential ของฟังก์ชันของ สอง ตัวแปรนะครับ ผมเทียบผมจะได้เป็นนะครับ cos x y x บวกกันกับ y กำลังสองนะครับผมจะตั้งชื่อว่าตัวนี้คือสมการที่หนึ่งตัวนี้คือสมการที่สองนะครับทีนี้เนื่องจากนะครับเมื่อเรา diff ออกมาแล้วเนี่ยนะครับฟังก์ชันผลเฉลยที่เรา diff เทียบเอา f ฟังก์ชัน f เทียบ x ออกมาได้ y cos x เนี่ยแต่เห็นว่ามันมีพารามิเตอร์คือสองตัวสอง สองตัวแปรนะครับนะหรือ two variation นะครับเพราะฉะนั้น f ตัวนี้นะครับเพื่อบ่งให้ชัดเจนผมจะเขียนเป็น f x y นะครับเห็นไหมนะครับนะครับจากหนึ่งนะครับทีนี้มันเป็น f x y นั่นแหละครับทีนี้ผมจะย้ายข้างแล้วผมจะหา f x y ตัวนี้โดยการ integrate ทั้งสองข้างนะครับผมจะได้เป็น integrate curl f นะครับเท่ากันกับ integrate y cos x curl x เมื่อเรา integrate นะครับผมจะได้ฝั่งนี้ก็คือ f x y ตามที่ผมได้บอกไปใช่ไหมนี่ก็จะกลายเป็นอะไรครับตัวนี้ใช่ไหมก็จะกลายเป็นดึง y ออกมา y เป็นค่าคงที่ก็จะกลายเป็น integrate cos ได้ sin ก็เป็น y sin นะครับ x นะครับเนื่องจากเรา integrate นะครับเป็น dx เพราะฉะนั้นเราจะมอง y เป็นค่าคงที่ผมจะบวกค่าคงที่เป็น y นะครับตัวนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้ออกมาโอเคปะโอเคนะครับครับทีนี้ผมจะนำ f x y นะครับแทนลงในสมการนะครับสมการที่สองนะครับเพื่อหาไฟ y นะครับให้หาเพื่อจะหาค่าที่ตรงนี้นะครับเมื่อผมแทนลงไปนะครับผมก็จะได้ว่านี่ y x บวกกันกับ phi ครับซึ่งเท่ากันกับ sin x y กำลังสองนะครับผมก็จะทำการ diff นะกระจายแล้ว diff แต่ละตัวนะครับผมก็จะได้เป็น diff y sin x ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ได้ sin x ใช่ไหม นะครับ แล้วก็กระจายมา diff ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถ cut กันได้ cut cut แปลว่าตัดกันได้ ผมจะได้ phi y นะผมก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ integrate สองข้างใช่ไหมผมจะได้เป็น integrate y กำลังสอง curl y ผมจะได้เป็น y กำลังสาม ส่วนสาม นะครับ นี่ก็คือเป็น phi y ที่เราได้ออกมานะทีนี้นะครับผมจะนำ phi y กลับเข้าไปแทนในสมการ f x y ใช่ไหมที่เราหาเก็บหาหา y นะครับนำ ครับ แทนลงใน สมการ f x y นะครับผมจะได้เป็น f x y เท่ากันกับ y sin x นะครับ บวกกันกับ y กำลังสามส่วนสามแล้วก็ต้องเท่ากับ constant นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือผลเฉลย ทั่วไปเด้อ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู อันนี้เราเรียกว่า general solution หรือผลเฉลยทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะได้ว่าผลเฉลยทั่วไป แบบนี้ออกมา นี่ก็คือผลเฉลยทั่วไป general solution นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือตรงนี้นี่เอง นะฮะแต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามหาผลเฉลยทั่วไปนี่ครับ โจทย์ถามหาผลเฉลยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปจะเห็นว่ามันจะติด constant อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะหา constant นี้โดยการใช้ initial condition หรือเงื่อนไขแรกเริ่มนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น นะครับ หา c นะครับ โดยใช้ เงื่อนไขแรกเริ่ม นะครับ เห็นไหมก็คือจากที่โจทย์บอกว่า y y สองเท่ากับสองเนี่ยก็คือตัวนี้มันคือค่า x นะ ค่า x นะครับเมื่อ x เป็น พายส่วนสองจะส่งผลให้ค่า y เป็นสองเพราะฉะนั้นเราก็แทน x เป็น พายส่วนสองแล้วก็ y เป็นสองลงไปในสมการนี้เราก็จะสามารถที่จะรู้ constant ตรงนี้ออกมาได้ นะครับผมจะได้เป็น c นะครับเท่ากันกับ y ก็คืออะไรครับ y ก็คือสอง sin x ก็คือ พายส่วนสอง บวกกันกับสองกำลัง สามส่วนสาม เห็นไหมทีนี้คุณก็ทำการ นะครับสร้างวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมแล้วก็ทำการหาว่าไอ้เจ้าไซน์พายส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งก็คือไซน์เก้าสิบองศา นะครับซึ่งมันมีค่าเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งอันนี้ต้องรู้นิดนึงนะฮะ อืม เพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า c นะครับเท่ากันกับ สองบวกกันกับสองกำลังสามตัวนี้คืออะไรครับ แปดเด้อแปดส่วนสามนะครับ เมื่อเราหาคอรนอผมจะได้เป็นสิบสี่ส่วนสามออกมานะครับ สิบสี่ส่วนสาม นะครับทีนี้พอเราได้ c ออกมาแล้วนะครับผมจะนำ c แทนลง general solution นะครับผลเฉลย ทั่วไปผมจะได้ว่า ผมจะได้ว่า สิบสี่ส่วนสาม เท่ากันกับ y sin x บวกกันกับ y กำลังสามส่วนสามนะครับนี่ก็คือ ผลเฉลยเฉพาะที่เราต้องการ นั่นเองครับ ซึ่งเราจะเรียกสมการนี้ว่าอะไรครับ ผลเฉลยนี้ว่าอะไร เห็นไหมนี่คือคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าผลเฉลย เฉพาะนะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า particular นะครับ particular solution นะฮะ particular solution ออกมานะครับได้เท่ากันกับ สิบสี่ส่วนสาม y sin x บวกกันกับ y กำลังสามส่วนสามนะครับตรงนี้นี่เอง เห็นไหมนี่ก็คือเป็นผลเฉลย เฉพาะที่เราต้องการนะครับตรงนี้ นะครับ เวลาตอบก็ตอบแค่นี้ไป นะครับ